สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานค่ะ รูปแบบง่ายๆนะคะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวดาวประดับนะคะ สวยๆง่ายๆเลยนะคะ นี่นะ ใส่เหรียญทีหลังได้ค่ะ นี่ค่ะ เรามาทำกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองค่ะ ขนาดความยาว สามสิบห้าเซนติเมตรค่ะ สองสีนะคะ สีละแปดเส้นค่ะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะคะ นี่นะ เราจะพับริบบิ้นเข้ามานะคะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับมาค่ะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ ลบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นี่นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จากปลายริบบิ้นแล้วสอดล็อกเข้าไปแบบนี้ นะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้นะ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนไว้แบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นี่นะ เราจะเหลือริบบิ้นนะคะ สี่เส้นสุดท้ายนี่นะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งค่ะ ทะลุรูที่สาม นะคะ นะ รวบเข้ามาให้กระชับแบบนี้ นะคะ นะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ดึงให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะคะ แบบนี้ จับริบบิ้นขึ้นมาหนึ่งเส้นค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไป จับพาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไปค่ะ นะคะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นนะคะเราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะ จะพาดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะจะพาดมา สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะจะพาดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้นะคะใส่เหรียญทีหลังได้นะ พอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลยนะคะ นี่ค่ะดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะ เสร็จแล้วเราก็สอดลอดสามเส้นไปนะคะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่นะพอเราสอดเสร็จเรียบร้อยแบบนี้พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะเปิดริบบิ้นออกมานะ พับนะคะมาด้านหลังนะคะแบบนี้หนึ่งครั้งแล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะสอดเข้าไป นี่ค่ะ นะ พับมาด้านหลังหนึ่งครั้ง แล้วก็พับมาด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่ค่ะ เส้นสุดท้ายนะคะสอดเข้าไปข้างในนี้ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ สอดลอดกลับไปเก็บค่ะ สอดลอดสามเส้นกลับไปนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาวสามสิบห้าเซนติเมตรนะคะ แปดเส้นนะคะสองสีนะสีละแปดเส้นนะ นะคะแล้วก็จับมานะ เราจะเอาสี ครีมนะคะไว้ด้านล่างนะ สีแดงไว้ด้านบนนะคะจับไปให้เสมอกันแบบนี้ สอดเข้าไป นี่เลยนะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะแล้วก็จับพลิกกลับด้านมาด้านนี้ พลิกมาด้านนี้นะคะเห็นนะ เราจะทำสีครีมก่อนนะคะเราจะพับสีครีมนะคะพับลงมาแบบนี้นะ มาสอดด้านนี้ สอดเส้นนี้เลยนะคะ นี่นะคะเราจะจับพับมาแบบนี้ก่อนนะคะ นะเราจะทำสีครีมก่อนนะคะสอดให้เสร็จ จับแบบนี้ สอดมาแบบนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะ ต่อมาค่ะต่อมาเราจะใช้ทำเส้นสีแดงนะคะจับเส้นสีแดงพับมาเหมือนกันค่ะพับมันเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะ จับพับโค้งมาแบบนี้เลยนะเหมือนเมื่อกี้เลยแต่เราจะข้ามมาหนึ่งเส้นนะคะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดในรูถัดมานะคะ จับสอดมาเหมือนกันค่ะ แต่เราจะ ข้ามหนึ่งเส้นนะคะแล้วเราก็ดึงมาแบบนี้ นะคะ ได้แบบนี้นะคะ จับพับมาสอดลงไป นี่ค่ะ นี่ค่ะ สอดเสร็จเรียบร้อยนะคะ ได้แบบนี้นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราจะพลิกริบบิ้นกลับมาด้านนี้ เราจะสอดริบบิ้นกลับไปเก็บนะคะ เราจะตัดปลายริบบิ้นนะคะ ปลายริบบิ้นเรามันจะไม่เสมอกันแบบนี้ เราจะตัดปลายริบบิ้นก่อน นะคะ ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกันก่อนนะคะ ทุกเส้นเลยนะคะ ตัดเลยนะคะ จะได้ง่ายต่อการสอดนะ อาจจะเสียเวลานิดนึงนะคะ แต่มันจะ ทำให้เราสอดง่ายขึ้นนะคะ นะคะ พอเราตัดเรียบร้อยนะคะ ตัดปลายออกเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะ เราก็ จับริบบิ้นนะคะ สอดไปนะคะ บนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้นี้นะ ทั้งคู่นะคะ นิ้วชี้กดฝั่งนี้ไว้นะ เวลาเราดึงไปปีบจะได้ไม่หลุดนะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้แล้วนะ แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นนะคะทั้งคู่นะ พับลงมาแบบนี้ค่ะ นะคะ จับปลายริบบิ้นสอดลงมาในรูนี้ นะ ดึงมา นี่ค่ะ จับพับลงมา นะคะ พอสอดเสร็จแล้วเราก็ดูนะคะ นะ เราก็จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พับสอดกลับขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ พอเราได้แบบนี้นะ เปิดเส้นนี้ออกมาค่ะ พับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ นี่เป็นกลวยมาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วสอดลงไป นะ ดึงมานะคะดึงมานะ นี่ค่ะก็จะได้กลีบแบบนี้ นี่เหมือนกลีบบัวนะคะนี่นะพับโค้งมา นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะแบบนี้นะเสร็จแล้วแบบนี้เราก็พับสอดกลับขึ้นไปด้านนี้ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปด้านนี้นะคะกลับขึ้นไปเก็บนะ นะคะพับขึ้นมาด้านนี้นะ นี่ค่ะ พับสอดกลับขึ้นไปเลย นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง นี่ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดอกบัวดาวประดับนะคะ สวยๆง่ายๆของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ